ทัน ได้โปรด
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
วันแรกของเดือนซัมเมอร์ มีดวงเล็กน้อยนะจะรู้ไปทำอะไร สวัสดีทุกคนที่ใช้แต่ในการต่อดู YouTube นะครับผม Beartoon Lengame วันนี้ก็มาต่อกันในเกม Stardew Valley ก็เราจะทำอะไรกันดีไม่ใช่แล้วก็วันนี้เรามีภารกิจใหญ่เลยนะครับก็คือการปลูกผักใหม่ทั้งหมดนะเฮ้ยผมเห็น เฮ้ยตาไก่ เพราะว่า ได้ตาไก่มา ดูเอาไว้บริจาคนั่นเองนะครับ งั้นก็เก็บไปก่อนแล้วกันวันนี้ผมจะเอา pickaxe ไปอัปเกรดเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้แน่นอนถ้าใช้ก็แค่เคาะหินซึ่งเดี๋ยวผมจะลงไปดูเพื่อไปเคลียร์พื้นที่นะเดาว่าน่าจะไม่เยอะนะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาไปอัปเกรดนะครับตกลง coffee bean นี่ปลูกได้ใช่ไหมคิดว่านะ เดี๋ยวผมทำอันนี้ด้วยเลยแล้วกันนะ เยสเตอร์ใช่ไหมเขาเรียก นี่ของแรงของแรง พื้น energy 200เลยนะอย่างอื่นคงจะยังไม่ได้เอาอะไรไปนะตามนี้อ้อเดี๋ยว ผมเอาอันนี้ออกมาด้วยเผื่อเจอป้ามานีนะจะได้ให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสัมพันธ์กับป้ามานีให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อันไหนเหยื่อวะลืม เฮ้ยได้พายทา เสร็จโจรสิครับรออะไรล่ะถ้างั้นน่ะ ย่อยอันนี้ ขายอะไรได้มั่ง ขายนี้ไปขายนี้ไปพุ่งเก็บแล้วกันนะ นี่พายทาได้มาว่ะ เอา มันต้องใช้อะไรใช้นี้เหรอ เฮ้ยต้อง5เนี่ย นี่จะจัดเดี๋ยว ปิดกล่องปิดกล่องเฮ้ยเป็น25แล้วครับผมจะได้ลดการใช้ตังค์ไปนะ โอเคเรามีก้อนหินโอ้ดีนะที่มาดูครับผม รอดตายไปครับ ดีนะไม่งั้นมันทับของเราแน่ๆเลย ก็ อันนี้ต่อไปด้วยนะ ทีเดียวไปเลยนะครับอยู่ไหนว่าหุ่นไลกา อยู่ในนี้นะหุ่นไลกานะครับ เร็วลุงเอาตังค์ เยี่ยมเยี่ยมเลยได้ตังค์แล้วไปไม่สนไม่คุยด้วย คุยก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะลงข้างล่างไปเอา พวกเปลือกหอยนะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะมีเยอะ โอ้ เยอะ โอ้เยอะดูสิ ไม่น้อยเลยนะ มีที่ขุดด้วยโอ้ ได้อะไรครับเนี่ย โอ้ให้กันเทอร์ได้ด้วยนะ ดีๆโอ้มีของม่วงอันนี้ด้วย ของม่วงอันนี้ผมได้เป็นดาวสีอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปแลกกับสีทองอันนึงก็ยังดี ผมกำลังหาแบบธรรมดาจะได้เอาไว้ใส่ ใน bundle นะแต่ตอนนี้คือเก็บไว้ก่อน เกิด มันจำเป็นจะต้อง เอาไปใส่เพราะว่าของมันครบอะไรเงี้ยจะได้เอาไปใส่ พกไปทีเดียวเพื่อไปใส่อะไรเงี้ยเราอัปเกรดเลยแล้วกันนะเงินพอไม่พอเดี๋ยวค่อยไป mix and match เอาอีกทีแล้วกันนะครับ จัดไป วันเกิดของน้องแจ๊สวันที่4ลุงจอร์จเขาต้องการ spicy berry ผมจะไปหาจากผมยังหาไม่เจอเลยควรรับไหมถ้าไม่รับพรุ่งนี้เราได้เปลี่ยน quest ด้วยเราไม่รับดีกว่าครับ ลุ้นเปลี่ยน quest พรุ่งนี้ดีกว่า นี่ป้ามานีอยู่อ่ะ ดีดี ให้ป้ามาไปอยู่ป้ามานีขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ครบ2ดวงเลย ถ้าครบ2ดวงเราก็หมดภารกิจกับป้าเขาแล้วนะ96บลูเบอร์รี่ผมคำนวณมาแล้ว96เม็ดนะ โอเค มะเขือเทศ8พริก8 melon seed เอาแค่7เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว9เราต้องการทั้งหมด16เท่ากับ7นะ radish เราไป5เพราะว่าเราแปลง radish เราจะใส่ starfruit 1 coffee 1แล้วก็เหลืออีกช่องหนึ่งผมจะใส่เป็น hop เยี่ยมแล้วก็อีกแปลงหนึ่งผมจะใส่เป็น corn 8นะ เคครบเหลือ 2,700 2,700 ผมว่าจะซื้อเร่งโต เร่งโตเรามีอยู่แล้ว25ถ้าเกิดเราซื้อทั้งหมด27จะรวมเป็น52ต้นเราจะใช้แค่8 8คูณ6 8 6 48 48ลบ25 23นั่นเองนะครับ โอเค ผมกำลังคิดว่าผมควรจะซื้อเม็ดอะไรไปเผื่อดีไหม กลัวว่ามันเนี่ยผมว่าจะซื้อ radish ไปเผื่อดีไหม ช่างมัน เอาตัวดีกว่าครับ ผมหาข้อมูลอันนี้แป๊บนึงได้ดีกว่ามั้ง ฮาเล่เขาชอบ ให้อะไรอ่ะ นี่ แปดดวงแล้วครับผมไม่ต้องมาคุยกับเอมิลี่แล้วอ่ะ โอ้ยตะกี้ผมลืมอัดแต่ไม่เป็นไรก็แค่ไปเอาของไปจัดเก็บของมานะครับก็คือนี้ของทั้งตัวผมเลยซึ่งผมไม่รู้จะมาทำบ้าอะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ก็ไปเอาพวกเม็ดกาแฟอะไรมาด้วยนะครับจะได้มาลองด้วยเลยนะก็ตอนนี้กำลังเริ่มจัดแต่งฟาร์มของผมอยู่นะครับสับโยสับโยไปครับ subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมทำยาวไปครับโอเคแล้วก็ผมจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเร่งทั้งหมดเลยตรงนี้ฝั่งนี้ พยายามอย่าใส่พลาดนะมันมีไอ้บ้านี้อยู่ ผมสามารถสับให้มันหายได้ไหมไม่ได้เนาะ ผมต้องใช้ pickaxe ใช่ไหมมันถึงจะทำได้ ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสแค่อย่าพลาดก็พอโคตรเล็งอ่ะกลัวมากอ่ะ โอเคอันบนนี่คือเมลอนไว้ก่อนเลยครับง่ายๆครับ โอเคแล้วก็ถัดมาเป็น ต้นพริกก็ได้ไม่ซีเรียส มะเขือเทศ เสร็จแล้วก็ เป็นข้าวโพด ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดครับ แล้วก็ ประเด็นคือตรงนี้ เอา star fruit ลงล่างสุดดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆนะแล้วก็ ต่อมาเป็น hop ตรงกลางแล้วก็ coffee ดูดิ เฮ้ยปลูกได้จริงด้วยโอเคแล้วก็นี้ โอเค รดน้ำสิครับรออะไรล่ะ ทำให้มันเสร็จไปทีละฝั่งๆไปเลยนะ นึกสภาพครับทุกวันหลังจากนี้ผมจะต้องลดไปจนกว่าผมจะทำสปริงเกอร์ครบอ่ะ แล้วผมยังหาทองไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ my god โอเคผมจะเว้นช่องหนึ่ง ผมจะไว้ตรงนี้ถึงไรกา โอเค อันนี้คือแบบชิลเลย อันนี้คือได้เลย ทางไหนดีวะ โอเคอันนี้แล้วกัน ตามเนี้ย ซับโยมีอันเนี้ยจะยาก เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ย ผมอาจจะต้องติดสปริงเกอร์ จะได้ไม่งงจะได้ไม่งง โอ้ทันไหมครับเนี่ย มันเริ่มเครียดแล้วนะกลัวไม่ทันมากเลยครับ ไม่ทันแน่เลยผมว่าเพราะว่ามันต้องลดแบบ 100% เลยแล้วเนี่ย เอ้ยทันไหมอ่ะนี่ กลัวไม่ทันสุดๆเลยครับ ท่าน impossible แล้วตอนนี้ โอเค ต่อ เร่งเร่ง เร่งสุดชีวิตแล้วเนี่ย ทันนี้แบบเซ็งมากเลยนะ ทำมาแบบทั้งวันเลย ต้องลดให้ทันดีกว่า งานหยาบแล้วนอนดึกกว่าปกติไม่เป็นไรหลอด stamina น้อยเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็แค่ตกปลาไงไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ทันในนี่ก็พอขอให้ทันตี 2ก็พอตอนเนี้ย ดันต้องมาลดแบบ 100% ไง แต่ไม่ทันเอานะเนี่ย ไปเลยแล้วกัน แปะมั่วๆไปเลย อันได้โปรด โอ้ โห ใช้คำว่าเสี้ยว วิ ไม่งั้นได้นอนโรงพยาบาลแบบปัญญาอ่อนมากครับผม อ๋อ คือหลอดนั้นเหลือน้อยแน่นอนครับ ก็ยังไม่ตกนะฝน ดวงหวยแตก คือพี่แอนพอดีว่าเราได้หัวใจ8ดวงจากเอมิลี่ใช่ไหมเขาก็เลยมาโฆษณาเกี่ยวกับเราต้องใช้อันนี้เพื่อไปขอเป็นแฟนก่อนถูกไหมแล้วขอแต่งงานก็คือตอนวันฝนตกถูกปะ ผมจำสับสนแล้ว ก็นี่น่าจะเอมิลี่จะให้เราไปดู ผมก็ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรไอ้ โค้ด เทอราพีอะไรของเขาก็ไม่รู้ เพื่อการรักษาอะไรของเขาเอ้าผมเริ่มตั้งหุ่นไล่กาอันหนึ่งโอ้ด้วยความรีบจัดเมื่อคืนครับ ในวันนี้เราตกปลามากกว่าที่จะไปทำอย่างอื่นนะเดี๋ยวผมไปรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกัน เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาแปะก่อนกลัวหายครับไม่ใช่อะไร กลัวต้นไม้หาย เดี๋ยวค่อยมารดน้ำตอนหัวค่ำอีกทีแล้วกันนะ ตอนที่ตกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตกก่อน ค่อยว่ากัน ผมไปกดเมาส์ตอนที่มันไอ้นี่พอดีเลยโชคดี ปลาคาร์ฟเปล่าวะ บูเฮดเฉยเลยคือเรื่องคุยกับ NPC อ่ะเราไม่ต้องรีบก็ได้นะ ถ้าเราไม่ว่างจริงๆอ่ะ เหมือนวันนี้ผมก็ไม่ว่าง ผมก็ว่าจะไม่เข้าไปคุย ว่าจะตกถึง 11 โมงพอครับแล้วก็เดินกลับแล้วก็ไปทะเลอาจจะที่บ้านเลยก็ได้ครับทะเลที่บ้านจะได้ไม่ไกลมากเพราะยังไงบ้านเราก็เป็นทะเลครับ ได้ปลาคาร์ฟเหรอเนี่ย โอ้เอ้ย ได้ปลาบาสอ่ะเอ้า ลืม อ๋อ ผมไปเปลี่ยนเสียงไง ผมเลยฟังจำเสียงไม่ได้ น่าจริง เสียงอย่างเบา เดี๋ยวผมปรับเสียงคืนก่อน มันมีวิธีเปลี่ยนอยู่อะเสียงเนี่ย โอ้โห คืออย่างเบาอ่ะ ไม่มีอะไรสักอย่างที่จะใส่ได้ ผมมาทำไมวะเนี่ย วันนี้ผมตามจริงผมครบแล้วนะ ถ้าผมไม่เอาเห็ดม่วงไปคราฟซะก่อนก็หาโคตรยากเห็ดม่วง อะไรครับเนี่ยให้ไปฆ่าสเกเลตันตัวหนึ่งเหรอ ได้อยู่นะ ประเด็นคือ มันคือพรุ่งนี้ นี่แหละตกไป มันคือทะเลเหมือนกันนั่งตกปลาอยู่ริมตะลึง ตึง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 มันได้ถึงบ่ายสี่แต่เราพอบ่ายสี่เราลดน้ำก่อนแล้วค่อยกลับมาตกอีกรอบตอนกลางคืนนะ มาหาปลาปลากระเป๋าที่ทองสีเหลืองไม่รู้จะเรียกอะไรดี ผมยังไม่ได้ไปป่าที่เกล็ดเลยไปเก็บไอ้หญ้าเฟิร์น วาย โอเคครับเจอแล้วแต่ไม่ไหวครับผมปวดหัวเลยครับผม อู้สีม่วงเลยเหรอดาวแพงน่าดูเลยผมว่า โคตรแพงเลย ไม่ทันแล้วมั้ง มันพ้น ได้ ไม่น่าจะได้ดูตรงละ อ๋อ โอ้ โคตรเดือด น้ำเดือดมากหวี อ้าว ไว้ รถให้เสร็จก่อนแล้วกันครับถ้างั้นอ่ะ โอเค ตามีหน้าหมดพอดีเพราะฉะนั้นเราจะตกปลาแล้วนะ เราจะเน้นตกปลาแล้วนะทุกคน ไป ห้ามจริง อะไรวะ ทำไมมันได้อะไรวะเนี่ย วัตเตอร์คลัตอะไรคืออะไรครับเนี่ย ลงไป ตรงนี้แหละ สาวซะยาวจ้ะ โอ้ อันนู้นยังได้ของกินนะไอ้นี้ได้กระดาษมาเลยต้องรอซื้อเบ็ดใหม่อ่ะผมว่านะถ้าจะตกให้มันดีกว่านี้ ได้แล้ววะ โอ้โห เอาแบบรัวๆเลยได้ไหม ดืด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  ไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยปลา ตั้งแต่มาตกตรงเนี้ยรู้สึกว่าทำเลไม่ดีกว่า เฮ้ย โอ้ยคนดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงซวยตกได้แต่ไอ้ขยะเนี่ย เอาเข้าไป มีแต่ตัวโหดๆวะ อะไรวะ ถ้าไม่ได้ขยะก็ได้ตัวโหดเลยอ่ะ ไม่น่าจะได้ตกอีกตัวแล้วแหละดูทรงแล้ว น่าจะตัวสุดท้ายแล้วครับไม่รู้จะเดินกลับบ้านทัน ได้ปะการังครับ ขอบคุณครับ ก็ดูรวมๆแล้วไม่คุ้มเลย เว้นกรรม เอาขาย โอ้ดาวม่วง ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในชีวิตของผมเลยนะ ที่ตกได้นะครับ โอเค ผลประกอบการอยากรู้มากเลยราคาปลาเอ้ย เฮ้ย อุกกาบาตลง คน อุกกาบาตลงนะ150สุดยอดไปเลยครับผม ก็โอเคครับ เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าอุกกาบาตมันลงตรงไหน หวังว่าจะไม่ลงตรงแปลงของผมนะครับ เต็มๆพวกแน่นอนครับ แบบนั้นผมร้องไห้เลย ก็โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหม ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมเจอกัน
And how careless we could be.